สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 4 ของเราค่ะ ซึ่งเราจะมาโฟกัสในส่วนของก้นนะคะ เป็นการบริหารก้นแบบไม่ลงเข่านั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะ วันนี้ก้น burn แบบขั้นสุดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงเจ็บเข่าด้วยเนาะก็ถ้าพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับท่าแรกของเราเนี่ยเป็นการคล้ายๆเป็นท่า squat ค่ะ แต่ว่าเป็น knee squat นะคะ ก็คือเข่าของเราเนี่ยอยู่บนเสื่อ จากนั้นลงไปขึ้นมาแล้วก็ขมิบก้นเข้าหากันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะโดนก้นแบบสุดๆเลยนะคะ ลงไปแล้วก็ขึ้นมาขมิบก้นนะคะ เข้าหากันพร้อมกับหายใจออกด้วยนะคะ ท่านี้นะคะโดนก้นมากกว่าการทำสควอตแบบธรรมดาอีกนะคะ อีกนิดนึง โอเค จากนั้นค่ะ เราจะทำท่า bridge นะคะ ท่า bridge ตรงนี้ให้เรานอนลงไปนะคะ ให้ขาของเราเนี่ยกว้างเท่าสะโพกนะคะ จากนั้นให้เราลุกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ดันตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็ลงนะคะ ถ้าใครที่อยากให้มันยากขึ้นเขย่งขาขึ้นค่ะ แล้วก็ลงนะคะ ก็จะได้ในส่วนของน่องด้วย เอามือขึ้นอย่างนี้ยิ่งยากนะคะ ลองดูค่ะ ปึ๊บ ท่านี้โดนก้นเต็มๆ จุดสูงสุดนะคะ อย่าลืมขมิบก้นเข้าหากันด้วย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้างเดียวนะ ก็จะเพิ่มความยากขึ้นมา น้ำหนักก็จะลงขาที่อยู่บนพื้นมากขึ้นนะคะ ฝั่งนี้ยกขึ้นไว้ แล้วก็ยกขึ้นมาค่ะ อย่างนี้เลย ยก ยก รู้สึกไหมคะว่าฝั่งที่มันอยู่บนพื้นเนี่ย มันต้องใช้แรงหนักขึ้นนะคะ ในการยกตัวของเราขึ้นมา เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยไม่ช่วยแล้วเนาะ ใครอยากให้ยากขึ้นอย่างนี้ได้เลย สุดๆนะคะ ท่านี้ ใครบอกว่า body weight มันไม่โดนนะคะ คุณอาจจะทำผิดท่ามันผิดซะมากกว่านะคะ เพราะถ้าเรารู้ท่าแล้วก็โฟกัสได้ตรงจุดเนี่ย คือเราแค่ทำท่าพวกนี้มันโดนมากๆแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลย ฝั่งนี้อยู่บนพื้นนะคะ สลับขา พร้อมนะ ไป ทำไปสักแบบ 5-6 ครั้งอาการมันเริ่มมาเลยเนาะ ไวมาก วันนี้ก้นเราไม่เมื่อยเราจะไม่หยุดนะคะ ท่าบริดจ์เนี่ยเป็นท่าที่ดาวชอบมากเลยเพราะมันแบบไม่เจ็บเข่านะคะแล้วก็ก้นเด้งไวมากด้วยเท้าชนกัน เปิดหัวเข่า ลุกขึ้นมาเกร็งก้นสุดๆเลยตรงนี้ค้างไว้ค่ะค้างไว้ค้างค้างเกร็งก้นไว้เกร็งไว้เกร็งไว้อย่าเพิ่งปล่อยเกร็ง โอเคลงมา พร้อมนะไปต่อ เกร็งเกร็งไว้ ห้ามปล่อยก้นเด็ดขาดเกร็งไว้นะคะเหมือนเรากำลังบีบน้ำมะนาว <laughs> ค้างไว้นะคะโอเคลง ขึ้นต่อเกร็งก้นไว้ค่ะอย่าหยุดนะคะ เป็นไงบ้างรอบที่3สุดๆเลยใช่ไหมคะ ดีค่ะเราอยากให้มันเมื่อยมากที่สุดนะคะ เก่งมากโอเค ต่อไปเลยนะคะก็คือเอาเท้าของเราเนี่ยยื่นมาข้างหน้านะคะแล้วก็ส้นเท้าเนี่ยจิกไปกับพื้นค่ะจากนั้นนะคะให้ยกตัวเองขึ้นเนาะจังหวะนี้นะคะส่วนที่เราต้องรู้สึกก็คือขาหลังนั่นเองค่ะเราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกส่วนของก้นเท่าไหร่นะคะซึ่งมันไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเราอยากมาเน้นในส่วนของขาหลังมากกว่าค่ะเห็นไหมคะว่าการที่เราเปลี่ยนแค่ตำแหน่งการวางเท้าเนี่ยมันจะทำให้เราโดนกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันไปเลยนะคะคือน่าสนใจมากๆยกขึ้นมาบีบก้นเข้าหากันนะคะ เดี๋ยวเสร็จท่านี้แล้วเดี๋ยวจะพลิกตัวแล้วค่ะ โอเคทีนี้นะคะพลิกตัว เลยเนาะ แล้วก็เอามือของเราเนี่ยค่ะวางแบบนี้นะคะจากนั้นยกขาขึ้นมาค่ะฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะท่านี้เนี่ยนอกจากได้ก้นได้ขาแล้วนะคะยังได้ในส่วนของหลังล่างด้วยเพราะว่าเราจะยกตัวขึ้นไว้อย่างนี้นะคะ โห โดนขาหลังดีมาก เห็นไหมท่าง่ายๆแบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะคะ โดนสุดๆคนเก่งมากเลยนะคะวันนี้วันที่4แล้วยังอยู่กันเนาะ ก็ทำเสร็จแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะจะได้รู้ว่าเราออกกำลังกายด้วยกันอยู่กี่คนเนาะ ถ้ามีเยอะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะทำซีรีส์มาให้อีกนะคะ ลงขึ้นแล้วก็ลง เยี่ยม เกร็งก้นเยอะๆเลยนะคะ
Feet on the ground, they won't run for me. Make a million people move when we drop the beat. Let me put my feet on the ground, they won't run for me. Make a million people move when we drop the beat.
โอเค ทีนี้ลุกขึ้นมาค่ะ ดันตัวขึ้นมานะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราเปิดขาไปข้างๆ เป็นท่าไฟไฮเดรนต์นะคะ ซ้ายขวาไปเลยค่ะ ท่านี้นะคะ โดนก้นข้างๆดีมากเลย เราทำแค่รอบแรกรอบสองเราเริ่มรู้สึกแล้วนะคะ ว่าก้นของเราเนี่ยมันโดนจริงๆเนาะ อย่าเหวี่ยงนะคะ ใช้แรงจากก้น ยกขึ้น เปิดขา วันนี้ไม่เมื่อยเราจะไม่จบค่ะ <laughs> เอาให้เมื่อยๆเลยนะคะ จะเล่นก้นทั้งทีเราต้องเล่นให้เมื่อย โอเค ทีนี้นะคะ ท่าเดิมนี้แหละ แต่ว่าเราจะเหยียดขาตรงนะคะ แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ค่ะ แตะพื้นแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้มันยากขึ้นก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าให้เท้าของเราพักค่ะ ลอยจากพื้นไว้เลย แล้วก็ยกขึ้น จะได้เกร็งมากขึ้นค่ะ ขึ้นนะคะ พร้อมกับหายใจออก เกร็งหน้าท้องไว้ด้วย อย่าให้ตัวส่ายไปมานะคะ ส่วนที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือแค่ส่วนของขาและก้นเท่านั้นค่ะ ลำตัวนิ่งๆ อย่าพักขานะคะ ต่อไปสลับข้างค่ะ ยื่นขาออกนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลย พร้อมนะคะ มาต่อกัน ยิ่งนิ่งยิ่งดีนะคะ มีแค่ส่วนของขาเท่านั้นที่ขึ้นไป ไม่พักขา ใกล้ความจริงแล้วนะคะทุกคน อีกแค่2ท่าเท่านั้นเอง โอเค ต่อไปค่ะจะเป็นท่าหมุนขานะคะ หมุนฝั่งนี้กันก่อนค่ะ หมุนอย่างนี้นะคะ ฟึบ บอกเลยว่าท่านี้ก้นร้อนมากนะคะ เหมือนคล้ายๆท่าที่เราเพิ่งทำไป แต่ว่าท่าเมื่อกี้เราทำซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็เป็นแค่ การเปิดขาเฉยๆ แต่ตอนนี้เราจะ วาดวงกลมนะคะ กับหัวเข่าของเรา แล้วก็ไม่ต้องแตะพื้นด้วย สุดยอด ห้ามหยุดนะคะ เหลืออีก15วิ ท่าลองสุดท้ายของเซตนี้แล้วค่ะ ท้าทายมาก 4วิค่ะ โอเค เป็นไงบ้าง ก้นฝั่งนี้แบบร้อนเลยใช่ไหมคะ มาต่ออีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ พร้อมนะคะ ไป โอ้โห สุดยอด เป็นท่าจบที่ดีมากเลย อย่าเอาเข่าวางพื้นนะคะ อีก 10 วิ ต่อ เปิด วาดวงกลมใหญ่ๆฮึบ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เย้ ไปต่อกันที่เซตที่2กันเลยนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับท่าแรกของเราเนี่ยเป็นการ คล้ายๆเป็นท่า squat ค่ะ แต่ว่าเป็น knee squat นะคะ ก็คือเข่าของเราเนี่ยอยู่บนเสื่อ จากนั้นลงไปขึ้นมาแล้วก็ขมิบก้นเข้าหากันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะโดนก้นแบบสุดๆเลยนะคะ ลงไปแล้วก็ ขึ้นมาขมิบก้นนะคะ เข้าหากันพร้อมกับหายใจออกด้วยนะคะ ท่านี้นะคะโดนก้นมากกว่าการทำสควอตแบบธรรมดาอีกนะคะ อีกนิดนึง โอเค จากนั้นค่ะ เราจะทำท่า bridge นะคะ ท่า bridge ตรงนี้ให้เรานอนลงไปนะคะ ให้ขาของเราเนี่ยกว้างเท่าสะโพกนะคะ จากนั้นให้เราลุกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ดันตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็ลงนะคะ ถ้าใครที่อยากให้มันยากขึ้นเขย่งขาขึ้นค่ะ แล้วก็ลงนะคะ ก็จะได้ในส่วนของน่องด้วย เอามือขึ้นอย่างนี้ยิ่งยากนะคะ ลองดูค่ะ ปึ๊บ ท่านี้โดนก้นเต็มๆ จุดสูงสุดนะคะ อย่าลืมขมิบก้นเข้าหากันด้วย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้างเดียวนะ ก็จะเพิ่มความยากขึ้นมา น้ำหนักก็จะลงขาที่อยู่บนพื้นมากขึ้นนะคะ ฝั่งนี้ยกขึ้นไว้ แล้วก็ยกขึ้นมาค่ะ อย่างนี้เลย ยก ยก รู้สึกไหมคะว่าฝั่งที่มันอยู่บนพื้นเนี่ย มันต้องใช้แรงหนักขึ้นนะคะ ในการยกตัวของเราขึ้นมา เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยไม่ช่วยแล้วเนาะ ใครอยากให้ยากขึ้นอย่างนี้ได้เลย สุดๆนะคะ ท่านี้ ใครบอกว่า body weight มันไม่โดนนะคะ คุณอาจจะทำผิดท่ามันผิดซะมากกว่านะคะ เพราะถ้าเรารู้ท่าแล้วก็โฟกัสได้ตรงจุดเนี่ย คือเราแค่ทำท่าพวกนี้มันโดนมากๆแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลย ฝั่งนี้อยู่บนพื้นนะคะ สลับขา พร้อมนะ ไป ทำไปสักแบบ 5-6 ครั้ง อาการมันเริ่มมาเลยเนาะ ไวมาก วันนี้ก้นเราไม่เมื่อยเราจะไม่หยุดนะคะ ท่าบริดจ์เนี่ยเป็นท่าที่ดาวชอบมากเลย เพราะมันแบบไม่เจ็บเข่านะคะ แล้วก็ก้นเด้งไวมากด้วย เท้าชนกัน เปิดหัวเข่า ลุกขึ้นมา เกร็งก้นสุดๆเลย ตรงนี้ค้างไว้ค่ะ ค้างไว้ ค้างค้าง เกร็งก้นไว้ เกร็งไว้ เกร็งไว้ อย่าเพิ่งปล่อย เกร็ง โอเค ลงมา พร้อมนะ ไปต่อ เกร็ง เกร็งไว้ ห้ามปล่อยก้นเด็ดขาด เกร็งไว้นะคะ เหมือนเรากำลังบีบน้ำมะนาว <laughs> ค้างไว้นะคะ โอเค ลง ขึ้นต่อ เกร็งก้นไว้ค่ะ อย่าหยุดนะคะ เป็นไงบ้าง รอบที่3 สุดๆเลยใช่ไหมคะ ดีค่ะ เราอยากให้มันเมื่อยมากที่สุดนะคะ เก่งมาก โอเค ต่อไปเลยนะคะ ก็คือเอาเท้าของเราเนี่ยยื่นมาข้างหน้านะคะ แล้วก็ส้นเท้าเนี่ยจิกไปกับพื้นค่ะ จากนั้นนะคะให้ยกตัวเองขึ้นเนาะ จังหวะนี้นะคะ ส่วนที่เราต้องรู้สึกก็คือขาหลังนั่นเองค่ะ เราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกส่วนของก้นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมันไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเราอยากมาเน้นในส่วนของขาหลังมากกว่าค่ะ เห็นไหมคะว่าการที่เราเปลี่ยนแค่ตำแหน่งการวางเท้าเนี่ยมันจะทำให้เราโดนกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันไปเลยนะคะ คือน่าสนใจมากๆ ยกขึ้นมาบีบก้นเข้าหากันนะคะ เดี๋ยวเสร็จท่านี้แล้วเดี๋ยวจะพลิกตัวแล้วค่ะ โอเค ทีนี้นะคะพลิกตัวเลยเนาะ แล้วก็เอามือของเราเนี่ยค่ะวางแบบนี้นะคะจากนั้นยกขาขึ้นมาค่ะฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะท่านี้เนี่ยนอกจากได้ก้นได้ขาแล้วนะคะยังได้ในส่วนของหลังล่างด้วยเพราะว่าเราจะยกตัวขึ้นไว้อย่างนี้นะคะ โห โดนขาหลังดีมาก เห็นไหมท่าง่ายๆแบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะคะ โดนสุดๆคนเก่งมากเลยนะคะวันนี้วันที่4แล้วยังอยู่กันเนาะ ก็ทำเสร็จแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะจะได้รู้ว่าเราออกกำลังกายด้วยกันอยู่กี่คนเนาะ ถ้ามีเยอะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะทำซีรีส์มาให้อีกนะคะ ลงขึ้นแล้วก็ลง เยี่ยม เกร็งก้นเยอะๆเลยนะคะ
On the ground, they won't run for me. Make a million people move when we drop the beat. Let me put my feet on the ground, they won't run for me. Make a million people move when we drop the beat.
โอเคทีนี้ลุกขึ้นมาค่ะ ดันตัวขึ้นมานะคะจากนั้นเนี่ยให้เราเปิดขาไปข้างๆเป็นท่าไฟไฮแดรนต์นะคะซ้ายขวาไปเลยค่ะท่านี้นะคะโดนก้นข้างๆดีมากเลยเราทำแค่รอบแรกรอบสองเราเริ่มรู้สึกแล้วนะคะว่าก้นของเราเนี่ยมันโดนจริงๆเนาะ อย่าเหวี่ยงนะคะใช้แรงจากก้น ยกขึ้น เปิดขา วันนี้ไม่เมื่อยเราจะไม่จบค่ะ <laughs> เอาให้เมื่อยๆเลยนะคะ จะเล่นก้นทั้งทีเราต้องเล่นให้เมื่อย โอเคทีนี้นะคะท่าเดิมนี้แหละแต่ว่าเราจะเหยียดขาตรงนะคะแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ค่ะ แตะพื้นแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้มันยากขึ้นก็เหมือนเดิมนะคะอย่าให้เท้าของเราพักค่ะ ลอยจากพื้นไว้เลยแล้วก็ยกขึ้นจะได้เกร็งมากขึ้นค่ะ ขึ้นนะคะ พร้อมกับหายใจออก เกร็งหน้าท้องไว้ด้วย อย่าให้ตัวส่ายไปมานะคะ ส่วนที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือแค่ส่วนของขาและก้นเท่านั้นค่ะ ลำตัวนิ่งๆ อย่าพักขานะคะ ต่อไปสลับข้างค่ะ ยื่นขาออกนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลย พร้อมนะคะ มาต่อกัน ยิ่งนิ่งยิ่งดีนะคะ มีแค่ส่วนของขาเท่านั้น ที่ขึ้นไป ไม่พักขา ใกล้ความจริงแล้วนะคะทุกคน อีกแค่2ท่าเท่านั้นเอง โอเค ต่อไปค่ะจะเป็นท่าหมุนขานะคะ หมุนฝั่งนี้กันก่อนค่ะ หมุนอย่างนี้นะคะ ฟึบ บอกเลยว่าท่านี้ก้นร้อนมากนะคะ เหมือนคล้ายๆท่าที่เราเพิ่งทำไป แต่ว่าท่าเมื่อกี้เราทำซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็เป็นแค่ การเปิดขาเฉยๆ แต่ตอนนี้เราจะ วาดวงกลมนะคะ กับหัวเข่าของเรา แล้วก็ไม่ต้องแตะพื้นด้วย สุดยอด ห้ามหยุดนะคะ เหลืออีก15วิ ท่าลองสุดท้ายของเซตนี้แล้วค่ะ ท้าทายมาก 4วิค่ะ โอเค เป็นไงบ้าง ก้นฝั่งนี้แบบร้อนเลยใช่ไหมคะ มาต่ออีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ พร้อมนะคะ ไป โอ้โห สุดยอด เป็นท่าจบที่ดีมากเลย อย่าเอาเข่าวางพื้นนะคะ อีก 10 วิ ต่อ เปิด วาดวงกลมใหญ่ๆ ฮึบ เซตที่ 2 ผ่านไปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ปวดก้นไหมคะ สุดๆเลยเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงวันที่ 5 เดี๋ยวเรามา burn ไขมันกันต่อเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เราต้องไปก่อนค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ subscribe กดไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของซีรีส์นี้ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แจกโปรแกรมระเบิดไขมัน 5 วันฟรีค่ะ วิธีรับโปรแกรมง่ายๆเลยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ แล้วพิมพ์ว่า FKD แค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ของ Fit Kab Dao และรับโปรแกรมได้แล้วค่ะ แจกแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลย